ลายมือนี้เป็นลายมือของมนุษย์เงินเดือน นะคะคนนี้เป็นผู้บริหารนะคะ คนนี้เป็นผู้บริหาร นะคะ ชีวิตเขานะคะ ตอนที่เขาอายุประมาณ33เต็ม นะคะ ชีวิตของเขาตั้งแต่อายุ33เต็ม ตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาได้เลื่อนตำแหน่งในลักษณะก้าวกระโดด นะคะเพราะเกิดอะไรเกิดเครื่องหมาย victory ที่เส้นฐานะเส้นฐานะนี้สำคัญนะคะถ้าทำงานแล้วเส้นฐานะเกิด V เส้นอาทิตย์เกิด V และเส้นเสาตัวนี้เกิด V อย่างนี้เราเรียกว่า 3 4 ตัวเรียง หมายถึงการปรับ ระดับในลักษณะก้าวกระโดด นะคะ ฉะนั้น ตอนนี้แล้วเขาก็งานของเขาก็ไปได้นะคะก็ไปได้รับเงินเดือนไป นะคะ แต่ตอนนี้เขาอายุ50กว่าปัจจุบันนี้อายุกลับมาอีกรอบหนึ่ง มาตรงกับเขาอายุ33อายุเขา50กว่าค่ะ นะคะประมาณ54 55ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ย เนินอังคารกลางเนี่ยมีความสำคัญเพราะเขาจะกลับมากินอีกรอบหนึ่งตอนนี้กลับมาอีกรอบนึงแล้วยกตัวอย่าง ถ้าคนนี้เป็นบุคคลในเครื่องแบบ นะคะตอนนั้นเขาอาจจะเป็นร้อยเอก นะคะ30กว่าเป็นพันตรี กลับมาตรงนี้ก็ต้องเป็นนายพลค่ะ และก็เป็นนายพลที่ก้าวกระโดด เห็นไหมคะเนี่ย ดูไม่ยากเลยแต่ต้องเอาระบบเมตริกเข้าไปจับ นะคะก็ทายได้เลยว่าตำแหน่งหน้าที่ของคุณ จะได้รับความไว้วางใจคือก้าวกระโดด ถ้าไม่เป็นตามนี้คืนเงิน ถ้ามาดูกับอาจารย์พัชนีและมีเทปอัดให้ด้วยแต่นี้เรามาดูมือซ้ายนะคะในเมื่องานเขาก้าวกระโดดและชีวิตส่วนตัวทำเงิน โอเค คนคนนี้นะคะถ้ามีโอกาส รับเงินเดือนแล้วถ้าจะทำธุรกิจทำได้ นะคะอาจจะมีเงินแล้วก็ไปซื้อที่เก็บปล่อยที่ให้เช่า นะคะปล่อยไปซื้อที่ริมถนนแต่ไม่ใช่ซื้อกรุงเทพนะกรุงเทพริมถนนนี่มันหลายตังค์อาจจะไปซื้อต่างจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีสุพรรณ นะไร่หนึ่ง400,000 700,000 ล้านหนึ่งและให้เขาเช่าตามของฝากขายอาหารข้างถนนหรือแบ่งที่ดินขายค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ทำได้นะคะ หารายได้เสริมนะคะก็ทำได้ ถ้ารู้จักการวางแผนนะคะคือไม่ได้ไปลงทุนโอ้โหเป็นโรงงานใหญ่โตมือนี้ไม่ใช่ นะคะเป็นจอมวางแผนอยู่แล้วแต่เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงเห็นไหมฮะเส้น สมองกับเส้นชีวิตห่างออกจากกันนะคะวางแผนก็คือเส้นสมองตกเนินจันทร์ ฉะนั้นหลายอาชีพอะนะคะเราสามารถที่จะวางแผนได้นะคะ ว่า ถ้าตัวเนี้ย victory มันเกิดถี่มากๆอันนี้เราก็ทำงานให้มันได้เงินเร็วขึ้นแต่ถ้านานๆทิ้งมาทีหนึ่งนะคะเราอาจจะไปรับขายฝากมีที่ดินให้เช่านะคะหรือที่ถ้าเรา ไม่ได้เดือดร้อนก็ซื้อทิ้งไว้ติดถนนต่อไปมองดูหน้าสวยๆเราแบ่งจัดสรรอะไรพวกนี้ก็ได้หมดอะค่ะนะคะมันต้องอยู่ที่การวางแผนและจังหวะชีวิตค่ะนะคะแต่คนนี้โอเคและเรื่องเงินเดือนถือว่าไปได้ดีก็เป็นรายได้เสริมนะคะก็หารายได้เสริมไป